สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดสปอร์ตบรานะคะ ตัวนี้เป็นงานรวม งานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ สิบบาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ฟังไม่ผิดค่ะ
จ้า
สิบบาท
ป๊าบ
แชมเปี้ยน
ค่ะ
ต้นทุนต่อชิ้น สิบ บาทจากคุณลูกค้าจ๋าเป็นหมวดสปอร์ตบรานะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ตามหางานสปอร์ตบราแนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าราคาเท่าไหร่นะคะพี่แอลคะ
หกพันห้าร้อย บาทค่ะ
ปาดหกพันห้าร้อยบาทเด้อลูกค้าจ๋าเดี๋ยวไปก่อนแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าตัวนี้เป็นเกรด B นะคะ คุณลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มีเจอบ้างค่ะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่ารายการนี้ของเราเป็นเกรด
ค่ะ
B นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะแชมเปี้ยนค่ะวิไนกี้แบรนด์ไปไม่พักเลยนะแบรนด์ไปยั่วๆเลยนะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ของเขามีคละมานะ
ใช่ค่ะ follower twenty-one ค่ะ
ค่ะ หลากหลายค่ะลูกค้าโทนสีก็มีคละมาให้อยู่ในนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานสปอร์ตบราลูกค้าจ๋าเกรด B อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะประมาณการ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขาเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะเป็นสปอร์ตบาร์นะคะ คุณลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายงานเกรด
ค่ะ
B เรามีเป็นงานเกรด
จ้า
A นะคะ เกรด A เราก็พร้อมจะส่งเลย
จ้า ใช
นะคะตัวนี้เป็นงานต้นทุนต่อชิ้นประมาณการสิบบาทเท่านั้น
่ค่ะ ค่ะ
สนใจ F ด่วนๆค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ซี เอฟ ได้เลยนะคะอ่ะไปแบรนด์ของเรานะคะวิกตอเรียนะคะ คุณลูกค้าจ๋าวิกตอเรียป้าสีแดงมาเลย
ปา แชมเปี้ยนค่ะ
แบรนด์เจอเยอะอยู่นะแชมเปี้ยนบ้างนะคะ Forward twenty-one หรือจะเป็นวิกตอเรียนะคะ
จ้า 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 ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะสำหรับกระสอบนี้นะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยจะรับเป็นกระสอบที่รีวิวนี้ก็ได้นะคะหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะสินค้ามีพร้อมจัดส่งเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋า หกพันห้าร้อย บาทนะคะ
ใช่ ค่ะคุ้มจริงคุ้มจังนะคะกับอีกหนึ่งรายการช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่สดใสค่ะคุณลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคอมเมนต์เข้ามารัวๆต้องการสินค้าหมวดอื่นๆนะคะคุณลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เอฟ ได้เลยนะคะหรือว่าโทรหาพนักงานขายโดยตรงก็ได้
ได้ค่ะ
หรือสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ขายออนไลน์อยู่แล้วนะคะเป็นอีกหนึ่งรายการเอาไปค้าเอาไปเสริมเอาไปเพิ่มเติมเอาไปติดร้านได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอาดิดาจ้า ลูกค้าจ๋าต้นทุนโดยประมาณการ สิบ บาทนะคะ ได้ Adidas ได้แชมเปี้ยน ได้ Nike ได้วิกตอเรียนะคะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ยี่ห้อที่เราเจอนะคะ อยู่ในนี้เฉลี่ยแล้วต้นทุนของเขานะคะ ประมาณการ สิบ บาทนะคะ
ใช่ ค่ะสิบบาทค่ะต้นทุนต่อชิ้นประมาณกา
ค่ะ
รสิบบาทวิกตอเรียมาอยู่แล้วค่ะ
ป๊า ด
อุ้ยแบรนด์ลายอยู่เนี่ยค่ะ
ซี เค ค่ะ
อ่า ซีเค ก็มานะคะวิกตอเรียเยอะอยู่นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นของวิกตอเรียนะคะคุณลูกค้าจ๋าอะ
วิแชมเปี้ยนค่ะ
แบรนด์แบรนด์แบรนด์เยอะอยู่นะแต่อันที่เราไม่ได้หยิบให้ดูก็ถือว่าเยอะ
อะไรนะ
อันนี้เป็นของ Forever ทเวนตี้วัน นะคะ ตัวนี้เป็นของ Forever นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายยกทรงอยู่แล้วขายสเตย์ขายกางเกงในขายชุดนอนอยู่แล้วนะคะ แนะนำเป็นหมวดนี้เพิ่มเติมได้ เป็นงานสปอร์ตบราค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ ต้นทุนของเขาประมาณการ สิบ บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะดำเรียบๆนะคะ
ชมพ
สกรีนแตกนะคะ
ู ค่ะ
สกรีนแตก หรืออ่าเปื้อนดำนะคะ อาจเจอบ้างนะคะ
ค่ะ
แต่เขามามาเป็นชั้นๆเลยนะ
ใช่แล้วค่ะวิกตอเรียจ้า
น่าจะสิบตัวยี่สิบตัวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ขอสักก้อนนึงนะคะ
อ่าลูกมองลูกไม้ก็มีมานะ ลูกค้า แบบว่าสไตล์ลูกไม้ก็มีมาชอมมี่จ้า
อ่าหรือจะไปเรียบๆก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เรียบๆก็ได้อ่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย คอมเมนต์เข้ามารัวๆจุๆค่ะช่วงเช้านะ
ค่ะ
รายการต่อไปอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดช่วงเช้าเรามีสองรายการ
จ้า
ช่วงบ่ายเรามีอีกหนึ่งรายการนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะป๊าดลูกค้าจ๋าแบรนด์ไม่พักแบรนด์ไปกันต่อเนื่องเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีนะก็มีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็มีคละมานะคะ มีมาทุกโทนสีมีมาทุกไซส์ลูกค้าจ๋า
วิกตอเรียค่ะ อุตส่าห์ผ่านไปแล้วยังเจอ
ป๊าด อุตส่าห์ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไนกี้ค่ะอุ้ยไนกี้สีนี้สวยอะไนกี้สีอัน สีชมพ
ไมู่มีสีอ่านค่ะ
นะคะ สีอัน
สีชมพูก็ชมพูไปเลูย
สีชมพ ค่ะสีอุ้ยไนกี้สีเขียวค่ะ
อ่ะ อ่ะก็ไม่มีค่ะ อ่ะก็ไม่มีอ่านก็ไม่มีนะคะ
อย่า อย่าหลุดนะ
ไปของโอนาวีค่ะ
อย่าหลุดนะ
อ่ะ
อันนี้ฟรุตค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าไนกี้นะคะ ลูกค้าจ๋าฟรุตทอมมี่นะคะ วิกตอเรียนะคะ ลูกค้าจ๋าหลากหลายแบรนด์ที่เจอมาอยู่ในนี้ โทนสีก็มีคละมาให้นะคะ ลูกค้าจ๋า ซี เค Calvin Klein ก็มาเด้อนะคะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยทำไมแบรนด์ของเขาหลากหลายแท้ แบรนด์ของเขามีมาคละให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ สวยเลยสไตล์ได้
ใช่แล้ว ค่ะ
ราคาประหยัด
ค่ะ
นะสนใจก็ ซี เอฟ ด่วนๆเรื่องไซส์ขออนุญาตค่ะนะคะ
ได้ค่ะ
เราเริ่มสตาร์ทตั้งแต่
จ้า
คัพ A
ค่ะ
คัพ B
ค่ะ
คัพ C นะคะ
จ้ะ
เพราะว่าตัวนี้เป็นงานรวมข้อดีของงานรวมค่ะ ได้ทั้งไซส์รวมได้ทั้งแบรนด์รวมนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดอ่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะเรื่องไซส์นะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาให้โทนสีมีคละมาแต่ที่แน่ๆลูกค้าจ๋าต้นทุนสิบบาทเท่านั้นต้นทุนประมาณการสิบบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะกระสอบนี้นะคะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
คาวินคายค่ะ แบรนด์ไม่พักนะ
ค่ะ
แบรนด์เราไปแบบรัวๆกันเลยนะคะ
ใช
แต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้อันนี้เราไม่ได้การันตี
่ค่ะ
แต่ว่าเกรด B นี่แนะนำให้คุณลูกค้าเอาไปซักเอาไปรีด เพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจน
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋าซักกับไม่ซักต่างกันนะ
ค่ะ
นะคะ เพื่อจะได้ให้ผ้าใหม่ผ้าเงาขึ้นมาแชมเปี้ยนจ้า
ป๊า
อันไนกี้จ้า นะคะ อุ้ย เอ็ก อาร์ อะไรนะคะ อันนี้อะไรนะ
อะไรก็มี เอ็ดวิน
เอ็กวินเอออยู่ซื่อๆก็ลืมเอ็กวินค่ะอยู่เฉยก็ลืมไปเลยค่ะน้ำค่ะ
โอ้โหเอ็ดวินก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าชอบกระสอบที่รีวิวนี้นะคะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยเด้อหรือสายลุ้นค่ะเปิดเองนะคะเรามีเป็นกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งค่ะน้ำหนักสี่สิบห้าโลเท่ากันจำนวนชิ้นแต่ละกระสอบเป็นเพียงการประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเน้นที่น้ำหนักสี่สิบห้าโลนะคะ
ใช่ค่ะซื้อเยอะแล้วก็มีราคาที่ลดเยอะด้วย
ใช่
หรือว่าจะไปขายช่วงเย็นนะคะสำหรับรหัสนี้ก็สามารถเข้ามารับได้เลยช่วงเย็นนะคะเพราะว่าบริษัทบ้าของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ ได้ค่ะ ไปเร็วๆนะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือสะดวกช่วงพักเที่ยงนะคะ
กลับด้าน
ก็สามารถเข้ามารับได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้ก็วิกตอเรียนะคะพิงค์นะคะลูกค้าจ๋าป๊าดไนกี้จ้ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะโทนสีก็มีคละมาให้นะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายโทนสีอยู่ในนี้เรื่องไซส์ก็มีคละมาอยู่ในนี้เรื่องแบรนด์ก็มีคละมานะคะ
ใช่ ค่ะ คือเอาเอาง่ายๆแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้าง
จ้ะ
นะคะ เป็นของฟิลล่าค่ะ
รีบอกจ้า
เป็นของ เอ็นบี ค่ะ
ป๊าดแบรนด์
เนี่ยนะคะเอ็น บี กลับนะคะ
กลับอะ
อ่า
กลับไปไหนคะ
กลับหัว กลับหัวค่ะ เอ็นบีกลับหัวอ่ะ
กลับหัว
เป็นของแชมเปี้ยนค่ะ
ปาดอันนี้ก็แชมเปี้ยน
อุ้ยแบรนด์เยอะมากอะ แบรนด์เยอะมากค่ะ คุณลูกค้าจ๋าแบรนด์ถือว่าหลากหลายนะ คุณ
ค่ะ
คุณหน้าคุณตานะคะสำหรับเรื่องแบรนด์ของเรานะ แต่ว่าอันนี้นะ เราเจอเยอะๆก็จะเป็นของวิกตอเรียใช่ไหมคะ จะเยอะๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอะไนกี้มาอีกแล้วนะคะแชมเปี้ยนอีกแล้วลูกค้าจ๋ามีทุกโทนสีนะแบรนด์ยี่ห้อก็มีคละมาให้นะคะเรื่องไซส์ก็มีคละมานะคะ
ได้ค่ะ อันที่เป็นแบรนด์นะ สามารถเอาไปทำราคาได้เลย
ได้ค่ะ
อันว่าจะเป็นขาวเรียบๆโทนสีลายเรียบๆลายมินิมงมินิมอลก็มีนะ
ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋ามีขามาหมดเลย
ค่ะ
หรือจะเป็นโทนสองสีประมาณนี้นะคะส้มแล้วก็
จ้ะ
น้ำเงินไม่ใช่
ยังไงม่วง
ม่วงไม่ใช่
ม่วง
ม่วง
ม่วงส้ม
ใช่ไปต่อ
<laughs> เอายังไงเอาเอาไปต่อค่ะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตไปเร็วๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าโทนสีมีมาทุกโทนสีนะ แต่ลูกค้าจ๋างานเกรด B นะคะ แนะนำลูกค้าเอาไปทำความสะอาดนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ สิบ บาทต่อตัวเด้อลูกค้าสามารถเอาไปทำราคาได้เลยนะคะ บางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อนะคะ
ได้ค่ะแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างนะคะคุณลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยคือ
ไนกี้จ้า
พนักงานรื้อด้านด้านหลังของเราจะบอกว่าเอา
แชมเปี้ยนค่ะ
เมิดละบ่เมิดแล้วแถมเมิดอีกละบ่นะ
คือพนักงานลือไม่ทันแล้วนะลูกค้าจ๋าฟุตก็มีมานะ
ใช่ค่ะ อาจ
หลากหลาย
ถ้าไม่ได้ดูให้ดูแบรนด์ก็เยอะอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบแบบเราไปเร็วๆ
ค่ะ
ให้ลูกค้าเห็นรูปทรงที่ชัดเจนเปื้อนแบบนี้อาจจะเจอนะคะคุณลูกค้าจ๋าแนะนำให้เอาไปซักนะคะอุ้ยแชมเปี้ยนจ้าแชมเปี้ยนนะคะตัวนี้นะคะลายเรียบๆนะคะลายเรียบๆแบบนี้ก็มีหรือจะเป็นไซส์ใหญ่ๆนะคะไซส์ใหญ่ๆประมาณนี้นะคะตัวนี้น่าจะประมาณไซส์
ใช่ค่ะ
เอ็กซ์ แอล นะใหญ่ๆแบบนี้ก็มีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะลูกค้าจ๋า หกพันห้าร้อย บาทนะคะ น้ำหนัก สี่สิบห้า โลค่ะ ลูกค้าจ๋าอันไหนด้านไหนนอนี่ ปีนด่านก่อนเด้อ
ดูค่ะสวยเลยสี
สวยจริงนะสีอุ้ยแชมเปี้ยน
สีได้เลย
ได้เลยเด้อลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นแบบว่ามีซิปข้างหน้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะ สิบ บาทเท่านั้นนะคะ
อ่ะหรือจะเป็นแบบว่าเหมือนอ่าสายออกกำลังกายเนื้อผ้าไดฟิกนะคะตัวนี้เป็นรวมผ้านะคะคุณลูกค้าจ๋าจะเป็นยืดบ้างเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆกันกับเนื้อผ้าไดฟิกนะคะอาจจะมีปนมาบ้างนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าดหลากหลายค่ะ ลูกค้าจ๋าบางทีแบรนด์ยี่ห้อ ดูไม่ทันก็ไปเลยนะคะ เรื่องแบรนด์ของเขาก็มีคละมาให้นะคะป๊าด
ใช่ค่ะ อ่ะไปต่อค่ะที่แบรนด์ของเราวิกตอเรียตัวนี้เป็นแบรนด์ของวิกตอเรียค่ะคุณลูกค้าจ๋าอุ้ยได้จังอุ้ยตัวนี้เป็นของไนกี้ค่ะไนกี้นะคะโอ้อันนี้เป็นของอีหยังก็คือ
ค่ะ เอ็ดวินเอ็ดวิน
อันเออเอ็กวินโอ้ยคนลืมสมองวันนี้นะคะเอาฝากไว้ที่บ้านไปแล้วอันนี้น่าจะโอนาวีนะอันนี้น่าจะของโอนาวีนะคะอันนี้อะไรเอ่ยผ่านอันนี้อะไรจ๊ะผ่านผ่านนะคะอันนี้อะไรเอ่ยคุณลูกค้าจ๋าแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างนะคะอันนี้มีค้ามาหมดเลยเราเริ่มตั้งแต่ไซส์ประมาณไซส์ เอส เอส นะคะขออนุญาตไซส์ เอส เอส นะคะไซส์เล็กๆเลยนะคะอาจจะมีติดมาบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะมาต่อกันที่ Adidas ของเราค่ะ ลูกค้าจะ Adidas Adidas ของเรานะคะ บางทีก็ตาตาเอียงนิดหน่อยเด้อ อันนี้แชมเปี้ยนค่ะ สีดำนะคะ ลูกค้าจ๋าโทนสีมีมานะ สีขาว สีครีม สีม่วง สีเทา สีเขียวมีมาทุกโทนสีค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะคาเวนคายค่ะ
ป๊าด
อะไรดอกค่ะคุณลูกค้าจากสวยๆนะคะหรือว่าจะเป็นสายเดี่ยวเล็กๆสไตล์แบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะไซส์ประมาณไซส์ เอส เอส นะคะประมาณนี้ก็มีนะคะหรือจะเป็นโทนสายเล็กๆแบบนี้ก็มีนางไม่ต่อคิวเลยอ่ะเขาวางตรงนี้ตัวเองเอาไปบังกล้องเขาหมดเลยอ่ะ
ไม่ต่อค่ะไม่ ไม่ต่อค่ะ คนไทยไหมคะ
<laughs> คนไทยไหม
คนไทยไหมคะ
อ่ะหรือจะเป็นไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นโทนสีชมพูนะคะหรือว่าจะเป็นของแบรนด์รวดรัดตัดตอนมาเลยไนกี้ค่ะ อ่ะพนักงานเลือกจ๋าพี่ขอเซตสุดท้ายนะคะเราจะไปแล้วนะจ๊ะ
ป่าอ่ะ มาที่ไนกี้ต่อจ้า ลูกค้าจ๋าแบรนด์ของเขานะคะ ฟุตก็มีมานะ ลูกค้าโทนสีก็มีมานะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะ แชมเปี้ยนค่ะ ลูกค้าแชมเปี้ยนจ้าสีเขียวเด้อ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สีเขียวค่ะ
<laughs> สีต่อไปค่ะ
สีฟ้าทะเลค่ะ
<laughs> สีฟ้าทะเลไม่น่าใช่ <laughs> อ่านี่ประมาณการนะคุณลูกค้าจะเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบค่ะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับหมวดนี้ค่ะเป็นหมวดสปอร์ตบาร์ตัวนี้เป็นงานรวมได้ทั้งงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา หกพันห้าร้อย บาทน้ำหนักนะคะสี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะสิบบาทค่ะสิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัตรได้นะคะ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีก สอง ช่องทางค่ะ เป็นช่องทาง Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ